ครับเรียนท่านผู้ปกครองนะครับ และก็สวัสดีลูกๆนักเรียนทุกคนนะครับ ในวันนี้นะครับโรงเรียนโสงวิทยาคมนะครับได้จัดนะครับเอ่อเกี่ยวกับการมอบทุนนะครับ ปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนธรรมดา และปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนพิเศษสำหรับนักเรียนรายใหม่นะครับที่ได้รับทุนนะครับในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสำหรับภาคเรียนที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็จะมีจำนวนเงินที่นักเรียนจะได้รับ ถ้าธรรมดาก็ได้รับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถ้าพิเศษด้วยก็จะได้รับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาท ถ้าได้ทั้งสองทุนนะครับก็จะได้รับ สามพันสองร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ซึ่งในการดำเนินการในครั้งนี้นะครับ โรงเรียนก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับผู้ปกครองและก็นักเรียนนะจะนำเงินนะครับที่ได้จากรัฐบาลนะครับเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ แล้วก็คุ้มค่าได้มากที่สุดนะครับเท่าที่จะดำเนินการได้นะครับ ในส่วนของโรงเรียนเองนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับลูกๆนักเรียนทุกคนนะครับที่ได้รับเงินตัวนี้ไปนะครับ แต่สำหรับโรงเรียนครับก็จะมีหลายส่วนนะครับที่จำเป็นนะครับจะต้องพัฒนานะครับ ซึ่งเราก็มีความเชื่อมั่นนะครับว่าลูกๆนักเรียนนะครับแล้วก็ผู้ปกครองนะครับจะเข้าใจนะครับกับกิจกรรมนะครับที่โรงเรียนจะได้ดำเนินการสำหรับในภาคเรียนที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการประชุมผู้ปกครองนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดทำผ้าป่าข้าวเปลือกนะครับซึ่งในการจัดทำผ้าป่าข้าวเปลือกนะครับของภาคเรียนที่สองในห่วงเดือนธันวาคมนั้นนะครับ เราก็มีวัตถุประสงค์โดยกันสองข้อ ข้อแรกก็คือต้องการที่จะเอามาเทพื้นคอนกรีตนะครับโรงจอดรถจักรยานยนต์ของนักเรียนนะครับ ที่เราย้ายมาใหม่นะครับ ให้มันแล้วเสร็จเพื่อที่นักเรียนจะได้ใช้ประโยชน์ให้เต็มที่นะครับเพราะอะไรครับเพราะช่วงฤดูฝนนะครับ เมื่อฝนตกลงมานะครับ ปรากฏว่าน้ำนะครับก็จะไหลนองไปเต็มนะครับพื้นนะครับของโรงจอดรถนักเรียนทำให้นักเรียนนั้นไม่สามารถที่จะจอดรถจักรยานยนต์ได้ อันที่สองนะครับที่จะทำผ้าป่าข้าวเปลือกก็คือการติดตั้งพัดลมนะครับสำหรับห้องเรียนทุกห้องนะครับเพื่ออที่จะให้เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนนั้นได้มีความสุขในการที่จะเข้าไปเรียนในห้องเรียนห้องนั้นๆนะครับ เพราะว่าโรงเรียนเราก่อตั้งมานานแล้วนะครับ พัดลมที่ใช้อยู่เดิมในแต่ละห้องต้องบอกเลยว่าบางห้องใช้การได้ บางห้องใช้การไม่ได้เลยนะครับ หรือบางห้องไม่มีเลยนะครับ ทีนี้โดยการที่เราไปนิเทศการสอนของครูนะครับ ในแต่ละห้องเราก็เห็นความขาดแคลน เห็นความต้องการว่าแต่ละห้องนั้นมีความต้องการ และการจากการสำรวจความคิดเห็นของโรงเรียนนั้น นักเรียนก็ให้ความคิดเห็นมาเป็นอันดับแรกในเรื่องของการติดตั้งพัดลมในห้อง เราเลยจำเป็นจะต้องมีการจัดทำผ้าป่าข้าวเปลือกในห้วงเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้เพื่อที่จะเอามาทำตามวัตถุประสงค์ทั้งสองข้อ และในวันนี้นะครับโรงเรียนก็ขอความอนุเคราะห์นะครับผู้ปกครองอีกเช่นเดียวกัน นะครับโดยผู้ปกครองอ่าที่ที่มารับทุนนะครับทุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนรายใหม่นี่แหละนะครับโดยโรงเรียนก็ขอความอนุเคราะห์นะครับผู้ปกครองอย่างยิ่งนะครับ ท่านละสามร้อยบาทนะเพื่อที่จะเอามา เทพื้นคอนกรีตโรงจอดรถนี่แหละนะครับแต่ก็คงจะเทได้ ยังไม่เต็มที่อาจจะได้ เล็กๆน้อยๆก็ทำทำไปเรื่อยๆรอ การทำผ้าป่าข้าวเปลือกนะครับในห้วงเดือนธันวาคมเอามารวมกันด้วยครับก็ ขอบพระคุณผู้ปกครองทุกคน ที่เห็นด้วยในการที่จะทำผ้าป่าข้าวเปลือกและที่เห็นด้วยที่บริจาคเงิน ในการที่จะระดมทรัพยากรในรอบนี้เพื่อที่จะมาทำ เทพื้นคอนกรีตโรงจอดรถต้องขอบคุณท่านผู้ปกครองอย่างสูงยิ่งครับผม
ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า เป็นผู้บริหารที่เป็นยอดนักพัฒนาได้อย่างแท้จริงนะครับผม ทำอะไรนะทำจริงพูดจริงครับเห็นผลจริงครับผมมาครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ลูกๆนักเรียนโรงเรียนสวงวิทยาคมนะคะก็จะได้รับทุนการศึกษานะคะเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในอ่าค่าครองชีพนะคะแล้วก็อ่าเป็นอ่าค่าใช้จ่ายในการศึกษาเล่าเรียนนะคะก็แสดงความยินดีกับท่านผู้ปกครองและลูกๆนักเรียนนะคะแล้วก็ขอให้ได้อ่าใช้ทุนจำนวนนี้นะคะให้เกิดประโยชน์มากที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับผม
เราเรามีอะไรเราก็ดูแลกันเรามีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะครับผมไม่ได้ทำ เพื่อใครผมทำเพื่อเด็กผมจะทำเนาะ
ตามงขอบคุณหลวงหน่อยครับที่เขาให้ลูกๆนะครับ
อันนี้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 บอกวัตถุประสงค์ไปแล้วแต่แรกนะครับ
ค่าใช้จ่ายในการเรียนการสอนครับผม
นี่ครับ
เอาเป็นตามนี้นะท่านผู้ปกครองเนาะนะครับถือว่าถือว่าท่านผู้ปกครอง
เรียกว่า ทุนเพื่อพัฒนานักเรียนนะครับขอบคุณ รัฐบาลนะครับที่สนับสนุนงบประมาณในการจัดการศึกษานะครับ
ผมว่า ได้ได้อยู่นะครับได้ได้ได้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะ
เพื่อประเทศของเรา นะครับนี่ครับ
เขาเรียกว่านะ
เรียกว่า ทุน
พอที่จะเอาไปใช้จ่ายในครัวเรือน
ยากจน
ยากจน
อยู่เพราะว่า
และก็ยากจนพิเศษ
ครับ
นะครับ
ไม่ใช่เฉพาะรอบนี้ผมบอกว่าบอกว่าเปิดภาคเรียนก็จะได้อีก
มหาสมยาคมนะครับทุนยากจนทุนพิเศษ ได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
แล้วก็ธันวาคมนี้ก็จะได้อีกนะครับ
ขอบคุณมากครับผม
ครับสุดยอดเลยครับผมตามงนะเป็นห่วงเป็นใยลูกๆครับผมก็ขอบคุณรัฐบาลนะครับสวท
ผู้ปกครองนะ รอบที่แล้วรายเก่าก็ขอไปแล้ว รายเก่านะพวกเรามารายใหม่นะ
กระทรวงสาธารณสุขด้วยครับผม ครูเก๋มีอะไรฝากถึงรัฐบาลด้วยครับ
รายเก่าคือมสองมสาม
ขอบคุณค่ะ